Big Mountain Music Festival นะฮะความตั้งใจก็คือเราจะให้มันเป็น
อืม
Music Festival ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็น Music Festival หลักเลยบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำไว้ใน Fat Fest เราก็มาคิดในอีกมุมหนึ่งว่าถ้าทำอีกแบบหนึ่งมันจะทำอย่างไรได้บ้างนะว่าสิ่งนี้มันก็จะไปเกิดขึ้นที่เขาใหญ่นะฮะแต่โอเคตอนนี้เขาใหญ่มันก็อาจจะมีผู้คนไปจัดงานกันเยอะแล้วนะแต่เราก็ค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เราคิดเอาไว้ว่า
เก็บไว้อืมอืม อืม ก็เยอะแล้ว สิ้นปีนี้เหรอหรือว่าเมื่อไหร่คะ
มันจะแตกต่างวันที่5ที่6กุมภาพันธ์ปีหน้านะ
อ๋อค่ะค่ะ
คืออารมณ์มันคือผมมองภาพว่า Music Festival ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับมันมีภาพคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนกับการย้ายที่ตั้งเวทีคอนเสิร์ตเฉยๆคือเวลาเราไปโอเคมันอาจจะจัดริมทะเลอาจจะจัดบนภูเขาก็ตามทีแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเวทีมันก็หน้าตาเหมือนเดิมแบบที่เราเห็นแล้วก็อาจจะมีร้านขายของอยู่รอบๆแล้วคนดูก็นั่งดูซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Music Festival ในความเชื่อของเรา คือการทำ Music Festival มันเหมือนกับการไปสร้างเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเมื่อเดินเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ยบรรยากาศทุกอย่างกิจกรรมแม้แต่ภาพที่เราเห็นบนเวทีมันน่าจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งมันน่าจะเหมือนกับเรา เหมือน Alice in Wonderworld ครับมันเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งมันถึงจะใช่ซึ่ง
อืม จะสไตล์คล้ายๆกับที่แบบกลาสตันเบอรี่อะไรอย่างนั้นนะ
ทำนองนั้นนะฮะมันเหมือนถ้าเราไปกาสเบอรี่เราไปฟูจิร็อกเนี่ยมันเหมือนเดินเข้าไปอีกเมืองหนึ่งมากกว่าที่มันเหมือนกับการไปใช้ชีวิตไปเข้าค่ายมากกว่าที่จะไปดูคอนเสิร์ตเฉยๆซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นแล้วก็
อืม
มันอาจจะกลายเป็นธุรกิจหลักของสนามหลวง
อืม
มากกว่าตัวค่ายเพลงด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าหน้าที่ของสนามหลวงคือการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
บางทีการทำ Music Festival เนี่ยมันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีกว่า
อืมอาจจะใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าคนที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญามาอยู่ค่ายสนามหลวงเลยคือ
อืม
Modern Dog ก็มาเล่นได้คือไม่จำกัดค่ายฮะทุกค่ายมาได้หมดแล้วในขณะเดียวกันกลุ่มผู้คนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนของวงใดวงหนึ่งเขาสามารถที่จะมารวมตัวกันและสนุกสนานกันในงานนี้ได้
อืมแสดงว่ายังคงบุกเบิกแล้วก็คิด ให้เป็นแนวตลอดเวลานะคะ ทีนี้ต้องถามเลยค่ะว่ามุมมองอยู่กับเพลงอยู่กับวงการดนตรีมานานมุมมองของเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้กับการฟังเพลง
ผมว่าอย่างแรก
ลูกเราก็กำลังจะวัยรุ่นแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ วันก่อนลูกมาถามว่าคุณพ่อช่วยโหลดเพลงของ Smashing Pumpkin ให้หน่อย
โอ้โห
ดีใจมากครับพี่ว่าลูกชอบ
อ๋อรู้จักแล้ว Smashing Pumpkin
โอเคมี รสนิยมดีโอเค คือนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าวัยรุ่นไทยสมัยนี้ความจริงก็วัยรุ่นทั่วโลกนะครับเขามีช่องทางในการที่จะ หาข้อมูลอะไรเนี่ยได้ง่ายและมากกว่าเรานะอย่างรุ่นเราเนี่ยจะฟังเพลงสักเพลงหนึ่งนี่ก็ต้องเปิดวิทยุอย่างเดียวนะไม่มีทางที่เราจะมีเพลง
เยอะขึ้นใช่ใช่ อืมอืม
เร็วกว่าที่วิทยุจะมีแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เลยนะฮะเขาสามารถที่จะเข้าไปใน Google แล้วก็ search หาเพลงที่เขาอยากฟังได้ทันทีเข้าไป YouTube ก็ดู
ค่ะ ค่ะ
MV ทันทีดังนั้นเนี่ย การที่เขามีตัวเลือกเยอะเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมเพราะว่า
อืม
มันก็จะขาดการกลั่นกรองนะฮะคือ เมื่อเรามีข้อมูลเยอะๆมากๆเข้าแล้วหาได้มันอยู่ที่ปลายนิ้วเนี่ยมันทำให้เขาไม่จำเป็นต้องถามใครอย่างเราเนี่ยบางทีเราต้องโทรไปถามดีเจเพลงนี้ใครร้องนะครับพี่หรือถามพี่ถามรุ่นพี่มันก็จะมีการ
อ๋อ อ๋อ
กลั่นกรองมาในระดับหนึ่งนะคือสมมติเรานึกสภาพตอนเราอยู่มัธยมเนี่ยแต่ละห้องก็จะมีกูรูประจำห้องอ่ะถ้าถามเรื่องเพลงต้องถามไอ้เนี่ยรู้หมดทุกอย่างหรือไม่ก็ต้องไปพลิกหนังสืออ่านแต่ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องถามกันแล้วเข้าไปใน
ค่ะ อืม
Google เข้าไปในเว็บอย่างเดียวซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าสำหรับบางคนที่มีความประณีตหน่อยเนี่ยเขาก็จะอาจจะมีแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่ง search แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะฮะที่บางคนเข้าไปวิกิพีเดียแล้วก็เชื่อทุกอย่างในวิกิพีเดียเลยซึ่งบางจริง
นี่ก็อันตราย
มันจะไม่ตรงทุกอย่างเพราะว่ามันก็เป็นข้อมูลจากหลายๆคนที่เข้าไป
ใช่ใช่ ที่ให้มาอืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ก็จะมีเริ่มมีความรู้ผิดๆแล้วก็นอกจากช่องทางรับมันง่ายแล้วเนี่ยช่องทางออกมันก็ง่ายอีกเมื่อเขารู้สึกว่าเขารู้อะไรบางอย่างแล้วเนี่ยเขามีที่ที่เขาจะไปแสดงความเห็นเต็มไปหมดเลย
อืม
ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดความเห็นความรู้ที่เขาได้มามันผิดเขาก็จะไปแสดงความเห็นผิดๆเยอะไปหมดอีกมันก็จะทำให้ มันจะกลายเป็นสังคมที่มี information เยอะมากแต่เป็น information ที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะอย่างที่คิด
อืมอืม
แล้วมันก็ส่งผลให้ไอ้การที่เขาไม่จำเป็นต้องถามใครเขารู้เองเขาตอบเองได้เนี่ย มันส่งผลให้มันเกิดมีอาการ
เป็น
ฉาบฉวย
อืม
มันกลายเป็นว่า
ฉาบฉวยบวกมั่นใจในตัวเองเกินไปไหม
ใช่ครับใช่ครับคือเขาไม่จำเป็นต้องรู้ลึกเขาไม่จำเป็นจะต้องศึกษาให้ถ่องแท้เพราะเขาคิดว่ามันรู้อยู่แล้วแล้วมันก็เลยทำให้แล้วก็อย่างเพลงเนี้ยที่ว่าฉาบฉวยก็เพราะว่ามันทุกอย่างมันง่ายหมดเลยฮะจะฟังเพลงอะไรก็ search ก็เจอแต่ก่อนเนี่ยวันแรกที่อัศนีวสันต์วางแผงเนี่ยต้องไปยืนรอหน้าแผง
อืม อืมเข้าคิวเลย
คือเราอยากได้เป็นคนแรกเราอยากซื้อเป็นคนแรก
เหมือนจะเป็นเจ้าของแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนั้นนะใช่ไหมคะ
ทำนองนั้นใช่ครับหรือวันนี้พี่ป้อมพี่โต๊ะจะสัมภาษณ์รายการ Smile Radio เนี่ยต้องรอฟังแล้วอะว่าโหใครเขาพี่เขาจะพูดอะไรแต่ทุกวันนี้มันไม่ต้องเลยเราสามารถ
อืม
search หาบทสัมภาษณ์ของพี่เขาได้ตลอดเวลา
ย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้อีก
ครับซึ่งอันนี้มันอาจจะฟังดูเป็นแง่ลบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ายังเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่า หลายคนให้ความสำคัญแต่หลายคนก็อาจจะลืมไปคือสถาบันครอบครัว
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในฐานะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือแม้กระทั่งครอบครัวในแบบที่พูดถึงกันในโรงเรียนอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นครอบครัวอีกแบบนึงเนี่ย สามารถช่วยทำให้ ไอ้ความฉาบฉวยเนี่ยมันลดน้อยลงไปได้นะคุณพ่อคุณแม่ มีเวลานั่งดูทีวีกับลูกบ้างหรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าลูกเข้าเว็บไหนเล่นเป็นไหมเล่น
อืมอืม อืม
Facebook เป็นหรือยังลูกเขาเล่นเป็นแล้วนะคือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายาม เรียนรู้ไปกับลูกเราด้วยแล้ว
ค่ะ
ให้เขารู้สึกเสมอว่า ยังมีหนึ่งคนหรือยังมีหนึ่งที่ที่เขาสามารถหาได้ทุกคำตอบอยู่ดีเหมือนกันก็คือที่บ้านนี่แหละอยากให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะต้องหาคำตอบอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยเขานึกถึงบ้านเป็นที่สุดท้ายนะฮะ
อืมอืม อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ มันยังไม่ถึงกับมันดูมืดมนนะฮะมันฟังดูเหมือนว่าเป็นแง่ลบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำตอบอยู่ในตัวมันเองนะฮะซึ่งแต่ละบ้านบางบ้านทำอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
บางบ้านอาจจะต้อง
อื อาจจะต้องใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะคะทีนี้ดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนปัจจุบันนี้คนเราก็มีความฝันกันเยอะแยะอยากทำนู่นทำนี่ทำนี่
สักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง ครับ ครับ ครับ
คนที่เขาอยากจะเดินตามแนวอย่างคุณเป๊กบ้างเนี่ยมีอะไรจะแนะนำเขาไหมคะเด็กหลายๆคนอาจจะกำลังจะเรียนจบใฝ่ฝันอยากจะทำงานแนวนี้
ครับ ครับ ครับคือสิ่งที่ผมเป็นอยู่เนี่ยคือถ้าอยากจะเป็นแบบผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากมาทำรายการวิทยุเหมือนผมหรืออยากจะมาจัด Music Festival เหมือนผม คืออยากให้มองว่าสิ่งที่ผมเป็นคือผมเลือกเป็นในสิ่งที่ผมเชื่อ
อืม
คือผมชอบในสิ่งนี้เหมือนวันที่ผมทำรายการทีวีเดือนแรกแล้วผมมาทำรายการวิทยุ แล้วผมตัดสินใจลาออกจากรายการทีวีทันทีเลยทั้งที่ความจริงแล้วมันเป็นงานหลักของผมก็เพราะว่าผมพบว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยนี่คือสิ่งที่เรามีความสุขกับมัน
เราชอบจริงๆอืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีความสุขกับอะไรแต่คราวนี้ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าหลายคนเนี่ยเรียนจนถึงชั้นม.5
ค่ะ
6หรือแม้บางคนนี่เรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเอง ไม่ใช่ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรนะฮะตัวเองถนัดอะไรก็ยังไม่รู้เลยซึ่งอันเนี้ยมันต้องเริ่มดูรอบๆตัวความจริงมันสังเกตได้บางคนอย่างเราจัดรายการวิทยุจะมีเด็กๆโทรมาถามบ่อยใช่ไหมพี่ๆก็คงเป็นว่าก็ไม่รู้จะเลือกคณะอะไรดีพี่ไม่รู้ว่าตกลงหนูควรจะทำอะไรอะไรทำนองนี้นะฮะ เราสังเกตได้จากสิ่งรอบๆตัว
ค่ะ
ในวันที่เราเดินไปแผงหนังสือทำไมเพื่อนเราซื้อหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเราซื้อหนังสืออีกเล่มหนึ่งมันบอกอะไรเราหรือเปล่าเปิดอ่านทีวีพูอยู่ด้วยกันทำไมเราอ่านหน้านี้แล้วเพื่อนอ่านหน้านี้
อ่า ที่มีพูดนะ
สมมุติฮะเปิดอ่านไทยรัฐทำไมเราอ่านแต่หน้ากีฬาแต่เพื่อนมันอ่านหน้าการเมือง
อ่า
ทำไมเราเดินแผนกเสื้อผ้าเราเดินไปแผนกกางเกงยีนแต่เพื่อนมันไปแผนกกระโปรงคือมันมีอะไรบางอย่างที่
อ่า อ่าเข้าใจ
มันบอกเราได้อยู่รอบๆตัวแล้วทำไมเราไปนอนบ้านเพื่อนใช่ครับเราไปนอนบ้านเพื่อนทำไมห้องมันรกจังทำไมห้องเรามันเรียบร้อยทำไมเราให้ความสำคัญกับตู้หนังสือในขณะที่เพื่อนมันให้ความสำคัญกับตู้เก็บเกมคืออะไรเหล่านี้
เพียงแต่เราจะสังเกตไม่สังเกต
มันมี คำใบ้อยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามองข้ามมันไปเองเรามองรอบๆตัวดีๆแล้วที่สำคัญที่สุดคืออย่าหลอกตัวเอง
ค่ะ
คือบางคนอาจจะทำบางอย่างได้ดีแต่ว่าไปหลอกตัวเองว่า
ทำไม่ได้
อยากทำอันนี้มากกว่า
เอออย่างนี้มากกว่าอืม
ซึ่งโอเคลองได้แต่ว่าในที่สุดแล้วมันต้องมีวันหนึ่งอ่ะที่ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น
อืม
คืออย่างผมเนี่ยจริงๆแล้วฝันผมอยากเป็นผู้กำกับหนังมาโดยตลอดแต่ผมก็รู้ตัวเองว่าผมไม่มีทางทำหนังได้ดีแน่นอนผมไม่ใช่คนที่จะ
อืม
เป็นผู้กำกับหนังที่ดีได้ก็ปล่อยให้มันเป็นความฝันไปแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีคือสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จงเป็นดังนั้น คำแนะนำก็คือ รู้ก่อนว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร
อืม
โดยการสังเกตรอบๆตัวมันมีสัญลักษณ์อยู่บ้างมีคำใบ้อยู่มากมายอยู่รอบๆตัว
ค่ะ รอบๆตัว
แล้วก็มุ่งมั่นไปที่สิ่งนั้นหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าอยากเป็นดีเจมันต้องฟังรายการวิทยุเยอะๆแน่นอนมันต้องรู้จักเปรียบเทียบมันต้องมีการทักษะในการออกเสียงที่เก่งต้องฟังเพลงเยอะๆอะไรทั้งหลายแหละเหล่านี้มันถึงจะเป็นนักจัดรายการวิทยุที่ดีได้
อืม อืม
อยากเป็นผู้กำกับหนังที่ดีก็ต้องดูหนังเยอะๆต้องหาโอกาสในการที่จะไปฝึกปรือลองทำหนังสั้นดูเองที่บ้านไหมอะไรก็ตามทีครับ
นะคะจริงๆแล้วมันมีแนวทางเยอะแยะและยิ่งเด็กรุ่นใหม่ๆโอ้โหมีวิธี
ครับ นั่นน่ะสิครับได้เปรียบมากเลยฮะข้อมูลอยู่รอบตัวใช่ครับ
มากมาย ได้เปรียบเยอะเลยไม่เหมือนรุ่นเราอ่ะ ต้องแบบว่าค้นหาทีละอย่างทีละอย่าง
ใช่ คือแต่ก่อนสมมติอยากทำหนังเนี่ยทุกคนอ่านหนังสือเล่มเดียวกันคือสตาร์พิกดังนั้นทุกคนรู้เท่ากันหมดเลยนะเซียนหนังก็จะรู้เรื่องเดียวกันหมดแต่ว่าโอ้โหน้องๆยุคนี้คือคุณสามารถรู้ได้มากกว่านั้นเพียงแต่ว่า
ใช่
มุ่งมั่นรู้ว่าตัวเองกำลังหาอะไรอยู่แล้วก็ไปหาที่ไหนครับ
อืม อืมค่ะทีนี้มาถึงช่วงนี้นี่ยังมี สิ่งไหนหรือว่าเพลงไหนหรือคนไหนไหมที่มันโหมันอยู่ในใจเราตลอดไปเลยคือ
ครับ
ผ่านงานเพลง